เอาละฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Monster Hunter หลังจากที่ผมไม่ได้ทำไปนานนะครับผม โอเค แต่ว่าหลังจากคลิปที่แล้วที่เราได้ไปล่าลาชาลอตเปล่าวะน่าใช่มั้งนะ น่าจะใช่นะครับผม โอเค ครั้งนี้เนี่ยเราก็จะไปล่าเจ้าตัว ชื่อว่าอะไรวะ นึงหาก่อน นี่ครับผม บาลอตนะผม โอเค ไปกัน โอเคคุยชื่ออะไรวะ The Lost Expedition นะครับผม โอเค เอา กดใช้ของเฉย มันกดเอาของไงวะ อ๋อ โอเค กดตัว O ใช่ไหม ว่าเราต้องกินนี้ด้วย คูดิ้งนะครับผม ฮอตดิ้งดิเออ ไป นี่ไง มีคัสซีนแล้วครับผม มีตัวนี้ด้วย ตัวแมมมอสนะครับผม นี่ไง บาเลือด โอ้โห เพลง โอ้โห มันล่าตัวแมมมอสไปนะผมหนึ่งตัว ตัวใหญ่ซะด้วย โอ้คำราม โอ้ ตัวนี้น่าจะคำรามดังใช้ได้นะครับ โอเค แต่ก่อนอื่นเดี๋ยว ขอดูก่อน โอเค สเตตัสที่เราใช้ได้น่าจะมีแค่วิ่งใน Exploit นะครับผม โอเค แล้วก็ Paintball ยังไง อยู่ตรงนั้นนั่นเอง นี่กินนี้ด้วย อ่าฮะ มันไม่ค่อยเสียงดังเท่าไหร่ครับผม มันไม่ค่อยไกลไง โอเค โอเค ผมก็ได้ทำการไปเล่นนอกรอบ ก็คือผมได้ไปทำยาพวกนี้เพิ่มนะครับผม โอ้ โอ้ คดีเข้า โอ้ย ไม่ได้แฮะ คงไม่พังสักทีวะ เราได้เกรดขาวแล้ว รู้สึกว่าเกรดขาวเนี่ยน่าจะเพิ่ม โอ้โห เสียงดังเลย รู้สึกว่าเกรดขาวเนี่ยจะเพิ่ม damage 5% นะครับผม เกรดแดงเพิ่ม 15 หรือ 25 นี่แหละ ส่วนสีเหลืองน่าจะเพิ่ม 10% นะครับผม อุ้ยโอ้ แล้วถ้าเกิดว่าบวกกับ critical เนี่ยก็คือ50หรือ 25% นี่แหละนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างจะแรงอยู่นะ แต่ผมอยากได้หางมันว่ะ ผมไม่น่าได้แล้ว อันนี้เนี่ยเป็นดาบหน้าการนะครับผม Hidden Sword แล้วก็ดูจากเกรดมันด้วยนะครับผม เขี้ยวหักแล้วจะได้ของเพิ่มหลังจากจบเกมนะครับผม โอ้ย โอ้โหมันเฮ้ยมันสามารถสร้างพายุหิมะได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ยโดนขามันว่ะ โอ้ย อุ้ยโอ้ไม่ทัน โอเคโชคดี แมวเราช่วยชีวิตเราทันนะผม โอ้ ทันเฉยเลย ทันเฉยเลยครับผม วู้เกือบคือเกือบ เอ้ยโอ้โหโดนพอดี โดนขามันพอดีนะครับผม โอ้โหโชคดี โอ้ผมโดน มันต้องกินอะไรนะ cleanser ป่ะผมไม่มีว่ะ ผมไม่มีเออนี่ไงมี น่าจะมาจาก quest นะครับผม อุ้ย โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยครับผมว่ามันจะไกลขนาดนี้ ตอนนี้ skill เดียวที่ผมใช้ได้นะผมในชุดนี้ก็คือ เอ้ยผมมี Demon Dunk อยู่นี่หว่า ก็คือ skill X วิ่งเนี่ย S spoil นะผมก็คือถ้าเกิดว่าเราโจมตีจุดอ่อนน่าจะโดนติด critical 100% นะผม ไม่ก็ 50% นี่แหละ ถือว่าดีนะผมเพราะส่วนใหญ่ผมก็จะโจมตีที่หัวนะผมส่วนใหญ่เนี่ย เพราะว่าผมคาดเดาว่าเกือบทุกตัวเนี่ยจุดอ่อนอยู่ที่หัวนะผม โอ้ย เอ้ยไปไหนอะ มันมีขึ้นสูงขนาดนี้แสดงว่ามันต้องขึ้นไปไหนสักที่ เคยไปทางนี้ น่าจะไปหาตัวอะไรกินนะผมน่าจะไปหากินตัวเนี้ย ใช่ไหม เอ้ยยิงด้วย โอเคไม่ต้องโจมตีที่หัวหรอก โอ้โดนระเบิดแมว โอเคไม่น่าโดน โอ้คำราม โอ้ยโดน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  เป็นไงล่ะ น่าจะใกล้ตายแล้วมั้งเนี่ย โอเค ได้เกรดสีขาวแล้ว ถ้าเกิดว่าผมจะไม่ผิดนะรู้สึกว่าอาวุธของไอ้เจ้าตัวบาริออตเนี่ยธนูเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นอาวุธธาตุน้ำแข็งที่ดีที่สุดเลยเป็นต้นๆเลยนะครับผม สำหรับช่วงโลแรงนะครับผม อุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้หาง เมื่อกี้มันเอาหางไว้ตรงนั้นใช่ไหมโอ้โหผมมันน่าจะกดท่าไอ้นั้นว่ะ ท่าเก็บเกรดนะครับผม เนี่ยตรงเนี้ย เออได้แล้ว โอเคไม่โดนไม่โดนไม่โดน ผมจะบอกว่าครั้งนี้กูกลับมาแล้วแข็งแกร่งกว่าเดิมด้วย โอเค skill หลบหลีกมีมากขึ้นนะผม โอ้โห ผมกลับมาครั้งนี้ skill หลบหลีกดีมากขึ้น จริงๆผมก็ไปฝึกไว้ด้วยแหละนะครับผม โอ้ยไม่ทันว่ะ โอเคเดี๋ยวขอ speed ไปก่อนโอเค ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นในอีมูเนี่ยมันจะมีให้กด speed ด้วยนะครับผม โอเค โอเคครับผมไป โอเค เอาไม่ใช่นี้นี่หว่า โอเคนี่ตรงแบบนี้ เดมอนลิงด้วย ที่มันอยู่ไหนผมก็ยังไม่รู้นะผมโอเคเจอแล้ว โอเคไป โอเคทันอยู่แต่ว่าก็เสียเลือดนิดนึงว่ะ อุ้ยเมื่อกี้โดนหางอยู่ใช่ไหม เฮ้ยคุณโดนขาเดียวโอ้โห เอ้ยเดี๋ยวเขามีนี่อยู่นี่ว่ะแฟตบอม เอาไม่โดนเฉยเดี๋ยวขอลองใหม่ขอลองใหม่ ไม่โดนไม่โดนเมื่อกี้ ถ้าโดนมันน่าจะต้องมีรูปดาวอยู่นะผม อันนั้นไงโดนแล้ว เอาปกติถ้าเกิดว่าโดนมันต้องหยุดนิ่งอยู่ไม่ใช่เหรอวะ อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วมันนิ่งแล้ว โอ้ยจะตาย ระหว่างนี้เดี๋ยว โอ้โดน เมื่อกี้กดไม่ทันว่ะมันต้อง อยู่ข้างหน้ามอนด้วยมั้งนะ โอ้ โอเคไม่โดน โอ้อาวุธบินว่ะ อันนี้ผมเลือกเป็นดาบไร้ธาตุมานะผม โอ้ย โอเคเดี๋ยวผมต้องเอาของไปข้างนอกก่อน เตรียมตัวไลฟ์คอมก่อนนะผม รับดาบ โอเค ไม่แม็กว่ะขอให้แม็กหน่อย โอเคแม็กแล้ว อุ้ย เมื่อกี้ผมโดนอะไรไปวะ มันจะไปโดนตัวไอ้ตัวลูกน้องลูกของกิกินอกนะครับผม ผมมีอะไรที่สามารถ โอ้ คือว่าแต่มันค่อยตายจังอย่างวะ อือฮึ มันไปอยู่ไกลเชียว เข้ามาอ่ะ ไม่นะ คนอยู่ทางไหนแล้วกันนะเนี่ย มาแล้วพวก เอา โอ้โห ห่างได้แล้วเดี๋ยวยัง ห่างได้แล้วครับผม โอ้ใกล้ตายแล้ว โอเคผมจะทำการจับมันนะผมเพื่อที่ได้ของดีได้เยอะขึ้นนะผม โอเค ใช้เวลาไปเท่าไหร่เอ่ย18 นาที โอเค18 นาทีไม่รู้18หรือ28นะครับผม แต่น่าจะ18แหละ เดี๋ยวเราจะใช้ shock trap นะผมต้องจากไวพิทฟอร์เนี่ยมันทำยากไป ผมคือแบบทำยากมากนะ โอเค มาแล้วก็ มาแน่ โอเค ให้มันมานี่ครับผม เอามันไม่มา นั่นแหละ โอเคครับผม โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมก็ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบก็อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe นะผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนครับผม บ๊ายบาย